นี่คือสภาพของ ภายในถ้ำแก้ว พระห้องประธานห้องโถงใหญ่ จะมีพระพุทธรูปอยู่3องค์ องค์สมาธิ ปางมารวิชัยแล้วก็พระนอนนะ ด้านหลังก็หินรูปช้างนะ ด้านซ้ายมือของเราก็คือหัวช้าง ด้านล่างก็เป็นรอยพุทธบาท ตรงกลางก็เป็นตัวช้าง ด้านหลังเป็นหางช้าง นะ ตรงนี้ก็เป็นถ้ำแต่เป็นถ้ำตันเล็กๆ ด้านบนปีนขึ้นไปได้ตรงนี้เนี่ย ช่วงนี้ปีนเข้าไปได้ นี่ตรงนี้ปีนไปนั่ง พระเขาปีนไป แต่คนธรรมดาไม่มีใครพิเรนปีนไปนะต้องใช้บันได ตรงช่องนี้ ปีนเข้าไปได้ มองดูเหมือนมืดๆซูมไม่ถึง ซูมไม่เห็น ตรงนี้ นี่คือ ถ้ำ ด้านข้างก็เป็น เสาผลึก นะที่เป็น ทางวัดเรียกว่า เป็นเสาพระธาตุคือพระอรหันต์มานิพพานแล้วก็มี แก้วผลึกครอบอยู่ ด้านหลังของหินก้อนใหญ่ จะเป็นห้องโถง เดินอ้อมไปทาง ขวามือแล้วจะเปิดประตูเข้าไปจะเห็นห้องโถงใหญ่ จะไม่มีอยู่ แล้วก็มี ถ้ำลึกเข้าไปอีก แต่การเข้าไปควรจะมีไฟฉาย ด้านซ้ายก็จะไปเจอถ้ำอีกเหมือนกัน มุดเข้าไปได้สำหรับผู้ชายผู้หญิงไม่ควรมุดเข้าไป ไปดูด้านซ้ายมือ ส่องเข้าไปดูได้ นี่คือสภาพภายในถ้ำแก้ว